สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เสียงที่กำลังเจื้อยแจ้วอยู่นี่คือเสียงจากหน่วยฉายภาพยนตร์กลางแปลง
สวัสดีค่ะ หนูนา-หนึ่งธิดาโสพลค่ะ รับบทเป็นเรืองแขค่ะ
สวัสดีครับ ผมเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศครับ รับบทเป็นหัวหน้ามานิตครับ
สวัสดีครับ ผมจิรายุเล่ามณี รับบทเป็นน้องเก่าครับ
นี่น้องต้องมีน้อง
ครับผมสามารถเพียกรุณครับ ในเรื่องรับบทเป็นน้ำหมานครับผม
ครับผมนนทรีย์นิมิบุตรครับเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ไทยครับ
คืนนี้ขอชวนทุกท่านชมภาพยนตร์ ที่บริเวณหน้าตลาดเก่าเวลาหนึ่งทุ่ม
มันเริ่มต้นจากการที่เราได้ไปพูดคุยสัมภาษณ์ คนที่เป็นนักพากย์ห้าเสียง
อา
ชื่อคุณมณิต ตัวจริงที่ลำปางนะหมายถึงว่าเราก็อยากรู้ว่าเรื่องราวของนักพากย์มันมันมันเกิดอะไรขึ้นบ้างตั้งแต่ยุคปัจจุบันไล่ย้อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อา
จนไปเจอ ถึงคนมนุษย์ห้าเสียงตัวจริง ตอนแรกก็ว่าจะไปพูดคุย ทำความรู้จักเฉยๆปรากฏว่าก็ความสนุกของเรื่องราวของเขาที่เขาเล่าให้ฟัง ทำให้เราอยู่ที่นั่นถึง สามคืน <laughs> คือมันสนุกขึ้นเรื่อยๆสนุกขึ้นเรื่อยๆคืออุปสรรคต่างๆในการเดินทางนะฮะเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างทางมีการถูกปล้นมีผีหลอกมี มีทุกอย่างเลยคือวาไรตี้มากสำหรับเราแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมันว้าวมากเลยกับเรื่องราวของเขาแล้วพอคุยกันเสร็จ คุณมานิตเขาก็แนะนำให้เราไปคุยกับ นักพากย์ผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะฮะที่โคราชสุดท้ายเราก็กลับมากันแล้วก็มานั่งคุยกับเอกฮะเราจะถอดวิเคราะห์บทวิเคราะห์นี้ออกมายังไงบ้างแล้วเราก็ช่วยกันถอดออกมาแล้วก็ ทำเป็นเรื่องแล้วก็ส่งให้ เอกเขาเขียนบทจากตรงนั้นต่อไปครับ
อืม
แล้วการผจญภัยของฉันในหน่วยเร่ขายยา ก็เริ่มต้นขึ้นในวันนั้น
หนังออกมาหนึ่งเรื่องเข้าโรงหนังก่อนในกรุงเทพ
อา
นะครับไปโรงหนังต่างจังหวัด จังหวัดนั้นจังหวัดนี้จังหวัดโน้นจังหวัดนี้เสร็จแล้วก็มาเลขล้อมผ้าหนังปิดวิกล้อมผ้านะฮะเก็บสตางค์คนดูหนังขายยาเนี่ยเป็นหนังเกรดสุดท้ายเลยก่อนที่เขาจะทิ้งเขาจะจดจะมาจบที่หนังขายยาเพราะฉะนั้น
โอ้
เพราะฉะนั้นการที่หนังขายยาก็จะมีงบมาในการซื้อถูกเพราะฉะนั้นก็ได้กากหนังเศษหนังมันก็จะมีสคราชมีอะไรเต็มไปหมดละลายไปหมดแล้ว
พิมพ์ลายหมดแล้วเออ
นะฮะแล้วก็ ความตั้งใจของเขาคือวัตถุประสงค์ของเขาคือการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะฮะ
อืม
ชื่อบริษัท ชื่อยาประสิทธิภาพของยาแล้วเอาไปให้ใกล้กับคนที่เป็นกลุ่มผู้บริโภคมากที่สุดคือก็ลดเล่เข้าไปให้ลึกๆที่สุดในระดับอำเภอตำบลหมู่บ้านเขาพยายามจะตะลุยไปให้มันอยู่ใกล้ชิดประชาชนให้มากที่สุด พี่ๆที่เขาทันยุคเฉลิมกรุงเขาก็เล่าให้ฟังว่ามันมีหนังอยู่สามประเภท หนึ่งคุณมิตรถือพัชนา สองคุณมิตรถือปืน สามคุณมิตรใส่หน้ากาก ราคานี่ต่างกันแบบโดยสิ้นเชิงเลยนะครับคุณมิตรถือภาชนะเนี่ยไม่แพงถ้าเผื่อเป็นยกตัวอย่างเช่นแบบสัก สองพัน บาทนะฮะพอเริ่มถือปืน ห้าพัน อ่าพอใส่หน้ากากดี แปดพัน คือมันมีความนิยมที่แตกต่างกันนานถึงจะมีมิตรถือปืนหลุดมาบ้างก็จะมีสักเรื่องสองเรื่องอะไรเงี้ยเพราะนั้นก็ผมว่าผมก็ไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนไม่เคยรู้จักประเภทที่เขาแบ่งกันอย่างนี้มาก่อนนะฮะ มันเป็นมุมมองทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจครับ
สวัสดีครับ บริษัทโอสถเทพพยดาจำกัดมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่วันนี้ได้มาฉายหนังให้กับแขก
ทุกครั้งที่เราทำหนังเนี่ยมันจะมีความยากตรงนักแสดงเสมอเหมือนตอนสองสี่เก้าเราก็ว่าเราก็ขออนุญาตปฏิเสธที่จะไม่เอาดารามาเล่นหนังแล้วก็ขอสร้างใหม่
อา
ตอน หนังหน้าก็เหมือนกันนะเราก็ เราก็ยืนยันว่าจะเอาคู่นี้ถ้าไม่คู่นี้เราก็ไม่ทำ อ่า
อ๋อ
เราพูดกับตัวเองตลอดเวลาว่าถ้าเราไม่เชื่อเราไม่สามารถไปถ่ายหนังโดยที่เราไม่เชื่อไปตลอดทางได้เพราะนั้นเนี่ย
อืม
นักแสดงต้องทำให้เราเชื่อก่อนอย่างอย่างกรณีเวียเนี่ยมาตั้งแต่บทเลยนะฮะ คิดคิดหน้าเขามาตั้งแต่ต้นเลยว่าเวียบอกพี่เอกเลยว่า เวียมานิดนี่คือเวีย นะฮะ ลุงหมานี่คือสามารถพยัคฆ์อรุณ บอกอย่างนั้นเลยแล้วก็ไอ้เก่านี่คือเก้า
ครับ
นะก็เนี่ยเป็นสามคนที่มาตั้งแต่แรก
ของผมนี่หนักใจมากตอนแรกเพราะว่าด้วยความที่มันห่างไกล ตัวเกิดก็ไม่ทันแล้วก็ผมก็พากย์ไม่เป็น เออยิ่งยิ่งมันไกลตัวยิ่งมันยากที่จะต้องทำเนี่ย มันก็ต้องเป็นเราแล้วแหละเพราะว่าเราเป็นคนชอบแบบ
เราเป็นคนเก่งซะด้วยอะ
อืมเราก็เก่งซะด้วยอ่ะคราวนี้แม่งก็ว้าวุ่นเลย เรายิ่งแบบพี่อุ๋ยก็เอ่ยชื่อผู้ร่วมชะตากรรมมานะฮะทั้ง สามท่านก็โอ้โหสุดยอดเลยอะถ้าได้เซตนี้มานี้คงแบบสนุกสนานแล้วก็ คงเป็นอะไรที่แปลกใหม่เพราะจริงๆผมยังไม่เคยร่วมงานกับทั้งสามท่าน
เหมือนช่วงเวลาที่เราถ่ายอ่ะมันเป็นติดติดกันเลยอ่ะ
อืมอืม
ยิ่งเป็นเหมือนเวลาเราต้องไปถ่ายต่างจังหวัดอย่างเงี้ยมันเซตมันจะถ่ายกันยาวๆอยู่กันหลายวันนะครับมันก็จะเลยเลยรู้สึกว่าเหมือนเราได้ออกทริป
อืม
ในในระหว่างที่เราถ่ายไปด้วยตัวละครมันก็จะมีทริปของมัน
อืม
เราเองก็รู้สึกว่าเหมือนเราก็มีทริปของเราเหมือนกัน
อืมอืม
คือการที่แบบเออเรา เล่นเสร็จถ่ายเสร็จมันก็ไม่ได้แบบแยกย้ายกลับบ้านนะครับมันก็แบบว่าเนี่ยก็นั่งคุยกัน
ครับ
นั่งคุยกัน อยู่ไปอยู่มามันเหมือนมีความผูกพันกัน
ครับ
ครับ
อืม
อย่างพวกเราอยู่มันเหมือนกับเป็นพี่น้องอยู่ร่วมชะตากรรมด้วยตรงนั้นด้วยกัน
ครับ
คืออยู่บนรถฉายหนังก็คือต้องไปด้วยกันหมด
อืม
ใช่
ทั้งสี่คน แต่ทีนี้เราเป็นคนขับน้าหมานเนี่ยจะเป็นผู้ใหญ่ที่สุดในกลุ่ม ก็คือต้องดูแลความปลอดภัยคือเรา แต่เราก็จะให้เกียรติหัวหน้าเขาหัวหน้ามานิตอืม หัวหน้ามานิตว่าไงผมลุงหมานก็ว่างั้นแหละครับ
แต่ว่านักแสดงหญิงเนี่ยยาก
อืม
สำหรับเราเนี่ยยากคือ หนึ่งต้องมีความแข็งแรงใน character ด้วยคือเรืองแขเนี่ย character เขาเป็นคนที่แข็งแรงในตัวเองป้องกันตัวเองสร้างเกราะมาคุ้มกันตัวเองสูบบุหรี่กากันคือมัน มันหายากอ่ะ เรารู้ว่าเวียเนี่ยยากแน่กับเราเนี่ยเพราะว่าเขาไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยเราต้องเคี่ยวเข็นเขาแน่ทำยังไงให้ผู้หญิงคนนี้พร้อมด้วยเสียงด้วยอ่ะ พอมีคำว่าขอ voice ที่ถูกต้องด้วย voice ที่ดีด้วยเนี่ย ชื่อหนูนาก็ขึ้นมาก็เลยเชิญน้องมาพูดคุยด้วยแล้วก็ พูดคุยได้ครั้งเดียวเองมั้ง เอาซื้อเลย
โอ้โฮ
คือน้องเขามี character ที่เรารู้สึกว่าพาไปได้เขาพาเรืองแขไปได้อะไรก็เลยใช้เวลาไม่ได้นานมากเลยแป๊บเดียวก็ ตัวละครก็ครบ
มันเริ่มจากวันแรกที่เรามาเจอกันเพื่อ read through ไหมพี่
ใช่
แล้วก็มานั่งลองซ้อมบท
ซ้อมบทนั้นเออตั้งแต่
ที่ที่แบบว่าดูดูซิไอ้สี่คนนี้มันจะสมควรที่จะเป็นคนที่อยู่ด้วยกันมาสิบปีหรือเปล่า
อืม
สิบยี่สิบปีหรือเปล่า แค่วันนั้นผมก็รู้แล้วว่าผมไม่ต้องเจอกับอะไรที่สนุก สิ่งแรกก็คือเขาพาผมไปเจอกับนักพากย์จริงๆที่เป็นมืออาชีพ แล้วเขาก็ให้ความหวังแล้วก็ให้ความมั่นใจกับผมว่า เวียเป็นคนมีเสียงหลายโทนมาก พี่คงไม่ต้องพูดอะไรมาก เวียน่าจะทำได้อยู่แล้ว เฮ้ย
เขาฉีดยา
เขาฉีดอะไรให้ผมแล้วเหมือนเหมือนกับว่าเขาสร้างความมั่นใจว่าเอ้ยเวียทำได้อะเราก็เลยคิดว่าเออเออแสดงว่าเราต้องทำได้ใช่ไหม แต่ภาคสมัยก่อนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะอาจจะ improvise ในรูปแบบแต่เราต้องต้องอิงในยุคสมัยก่อนเพราะเราอยากให้คนเห็นว่าสมัยก่อนเขาพากย์กันแบบนี้นะไม่เหมือนยุคสมัยนี้อะไรเงี้ยยากมากครับ
คุณชายไม่รู้เรื่องที่ผู้ใหญ่ผิดใจกันนะคะ
เฮ้ย เสียงนางเอกเฮียอะไรวะ เสียงอย่างกับหมาเยี่ยวรถกระมัง
คือจริงๆในยุคนั้นน่ะคนที่เป็นคนพากย์อ่ะมันไม่ได้เยอะสมมติผู้หญิงหนึ่งคนก็พากย์ผู้หญิงทั้งเรื่องรวมเด็กด้วยผู้ชายหนึ่งคนแบบเฮียอย่างนี้ก็พากย์ผู้ชายทุกคนในเรื่องหรือกระทั่งสมัยก่อนเองจริงๆไม่มีผู้หญิงเป็นผู้ชายคนเดียวพากย์ทั้งบทผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ skill ที่มันต้องมีมันก็คือ อันดับหนึ่งและแน่เลยก็คือต้องเข้าใจเรื่องทั้งหมดสองก็คือต้องเป็นตัวละครทุกตัวให้ได้จำให้ได้ว่าเขาเล่นอะไรยังไงสามก็คือต้องดึงดูดผู้ชมอ่ะให้ได้ว่าเอ้ยอยากให้เขาแบบสนุกกับเรื่องนะ concentrate กับเรื่องนะมีความสุขตามไปกับเสียงเราด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ยอดพระเอกขวัญใจชาวไทย มิตร ชัยบัญชา
คือพอพอเรา research เข้าไปเยอะๆหนังที่จะฉายและมีคนดูได้ในยุคนั้นต้องเป็นหนังคุณมิตร ชัยบัญชาเท่านั้นนะคนถึงจะอยู่ห่างไกลแค่ไหนก็จะด้นดันเพื่อจะมาดูหนังคุณมิตรเพราะฉะนั้นหนังคุณมิตรเนี่ยก็จะได้ผลนะเพราะฉะนั้นในในหนังของเราเลยใช้หนังของคุณมิตร
อืม
ชัยบัญชาเป็นหลักนะเป็นในการฉายหนังกลางแปลงไม่ว่าจะล้อมผ้าไม่ว่าจะขายยาทุกเรื่องจะเป็นหนังคุณมิตรเพราะฉะนั้น ความผูกพันของคนที่ พากย์หนังให้เสียงคุณมิตรทุกวันกับตัวคุณมิตรเองเนี่ยเราก็เลยเอา ขออนุญาตคุณมิตรมาเป็นตัวละครตัวหนึ่งในรถคันนี้ด้วยก็จะมีรถคันนี้ก็จะมีรูปคุณมิตรติดอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ทุกคนก็จะมีอะไรก็จะพูดคุยกับคุณมิตรมีอะไรก็จะถามคุณมิตรมันอาจจะไม่ได้พูดออกมาเป็นคำพูดแต่ว่าด้วยสายตาที่เขามองด้วยอะไรที่เขามันมันสื่อสารกันบางอย่างกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพราะคุณมิตรเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเพื่อนมากกว่าสิ่งใด และความหมายของคำว่ามิตร ก็มีความสำคัญกับพวกเรามากเช่นกัน
คุณมิตรเนี่ยเล่นหนังวันหนึ่งอย่างน้อยก็ต้องมี สองสาม เรื่องต่อวันนะวันหนึ่งวิ่งไป ถ่ายเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วก็ ในเดือนหนึ่งในปีหนึ่งก็เป็น ห้าสิบหกสิบ เรื่องบางทีสี่สิบ บางทีห้าสิบ บางทีหกสิบโหมันเยอะมากนะสำหรับ
เยอะมากเยอะมาก
นึกถึงว่ามันเยอะมากเป็นแล้วก็คุณมิตรเป็นคนที่ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รักเพื่อนรักมิตรภาพมากนะเขาถึงชื่อมิตร
อืม มิตร
อ่ามีคนผู้กำกับตั้งให้ว่ามิตรเพราะว่าเขารักเพื่อน ส่วนชัยบัญชาคือว่าเป็นความภูมิใจที่เขาได้ไปตอนเป็นทหารอากาศเขาได้ถือธงชัยเฉลิมพล
อา
ต่อหน้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมันก็เขาก็เลยแบบเอออย่างนั้นชื่อนั้นนามสกุลชัยบัญชาก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือมิตรชัยบัญชามาจากมาจาก character ของเขาจริงๆมาจากสิ่งที่เขาเป็นจริงๆนะ ทุกคนก็จะพูดถึงเขาในมุมนี้คือไม่ว่าจะเป็นคนที่ยังอยู่ในปัจจุบันนี้นะฮะที่เคยร่วมงานหรือเคยทำงานหรือเคยตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่และได้คลุกคลีก็จะรู้ทุกคนก็จะพูดเหมือนกันว่าคุณมิตรเป็นคนใจดีมากเป็นคนรักเพื่อนพ้องมากแล้วก็คุณมิตรเล่นหนังจนวันหนึ่งเนี่ย เขาได้รับพระราชทานคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านชอบมากแล้วก็รู้สึกว่าเออแล้วก็แบบเออให้รางวัลรางวัลชื่อดาราทองให้กับคุณมิตรชัยบัญชาแล้วก็ไม่มีใครได้อีกแล้วก็มีรางวัลเดียวคือคนที่จะเป็นซุปเปอร์สตาร์แบบนี้ได้นะมันมันมีไม่เยอะ
อืม อ๋อ
แล้วเขาก็หล่อจริงๆแล้วก็
อืม
ทำงานหนักจริงๆแล้วก็ ที่สุดของเขาคือการทำงานจนลมหายใจสุดท้ายของเขา
เราเล่าความสัมพันธ์ของของของทีมกับคุณมิตรในเรื่องนี้ไม่กี่ฉาก เพราะเนี่ยแต่ละฉากที่เราที่เราพูดถึงมันต้องต้องให้เห็นว่าโอ้โหเขาผูกพันกับกับกับคุณมิตร ชัยบัญชามากๆ
คือเราอยากได้ประโยคหนึ่งที่คุณมิตรบอกกับมานิตบอกว่า ขอบคุณมากนะผมดูดีได้เพราะเสียงของคุณจริงๆนะในขณะที่มานิตก็พูดว่าผมพากย์เสียงคุณทุกวันเลยอะไรเงี้ยมันเป็น
อืม อืม
มันมันมิตรภาพที่แบบมันงดงามสำหรับเราอะแล้วมันมันมัน relate กันด้วยด้วย ด้วยมิตรภาพที่ เรารู้สึกว่ามันสมบูรณ์มากพูดคนละประโยคเท่านั้นเองมันไม่จำเป็นต้องพูดกันเยอะแต่ความรู้สึกมันมันมันทัชชิ่งกว่านั้น
ใช่
ผมเป็นนักพากย์ขายยา ผมพากย์เสียงคุณทุกวันเลยครับ คือถ้าเราถ้าเราพูดถึงอีแก่ เราก็จะให้นิยามว่าเขาคือนักแสดงอีกท่านหนึ่ง
อืมคือส่วนหนึ่ง
อ่าคือส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาพาเราไปบางที่ที่เราไปเนี่ยมันก็จะไม่มีโรงแรมให้นอนหรือบางทีเราก็ safe safe นะ
อืม
แล้วก็นอนบนรถ
ก็นอนในรถ
ใช่กินบนรถนอนบนรถ เขาจะเป็นคนพาเราไปทุกที่เพื่อจะไปเร่ขายยาแล้วก็ฉายหนัง
มันเป็นรถที่เรียกว่าหลุดสงครามโลกครั้งที่สองมา
อ๋อ
ตกค้างการเดินทางในเข้าไปในพื้นที่ห่างไกลความเจริญแบบนั้นเนี่ยมันต้องการรถแบบนี้มันมาจาก zero นะอันเนี้ยไม่มีไม่มีอะไรเลยแล้วก็เริ่มต้นจากซื้อชัสซีมา
อ๋อ
ซื้อล้อซื้อเครื่องมาวางแล้วก็ทำทั้งหมดขึ้นมาเป็นโครงรถ
อืม ประกอบขึ้นมาใหม่
ประกอบขึ้นมาใหม่
โอ้
เพราะว่าเราต้องการต้องการไซส์ที่มัน
<chuckles>
oversize นิดหนึ่งเพื่อที่
อา
การถ่ายทำมันจะเอากล้องไปไว้ในนั้นได้กล้องมันจะหมุนรอบตัวอยู่ในรถได้อะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นมันก็จะ oversize นิดหนึ่งเพื่อการถ่ายทำอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันต้องทำขึ้นมาทั้งหมดในกรณีที่ ข้างล่างต้องร้องไห้ต้องอะไรเงี้ยไม่ไม่สามารถ control ได้จริงๆเนี่ยเราก็มีชุดแต่ง
ครับ
เสียบติ๊กขึ้นไปไปขับบนหลังคาก็มีคนควบคุมบนหลังคาคันเร่งอะไรอยู่บนหลังคาหมดมันต้องดีไซน์มาตั้งแต่ต้นทั้งหมดว่าว่าเราจะจัดการกับการถ่ายทำยังไงเพราะฉะนั้นรถเนี่ยมันต้องถูกถูกทำมาเพื่อการถ่ายทำหนังจริงๆ
ครับ
พอดี เราเกิดทันนะ
อา
เราเกิดทัน เราก็เราก็นึกออกนึกถึงบรรยากาศออกว่า บรรยากาศมันจะเป็นยังไงนะฮะยิ่งยิ่งเรา research ลึกเท่าไหร่เรายิ่งโอ้โห เอางี้ไหมอ่ะคือแบบเอาจริงๆใช่ไหมเราได้รูปมาเนี่ยแบบ ถนนเป็นลูกรังหมดเลยเป็นดินหมดเลยหรือเพราะมันเป็นยุคที่แบบเพิ่งสร้างเพิ่งจะเริ่มต้นประเทศเราเพิ่งจะเริ่มต้นพัฒนากันอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ทุกอย่างมันกำลังก่อสร้างเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเห็นฝุ่นเนี่ยตลอดเวลานะแล้วก็สามคือขยะ เกลื่อน ก็พูดคุยกันกับกับเพื่อนคุณเอกที่เป็นคนเขียนบทด้วยเป็น production design ด้วยบอกว่า เราเอาเบอร์นั้นกันเลยไหมอ่ะ ก็บอกว่าเอาพอเอาปุ๊บเนี่ยถนนที่เขาดีๆอยู่เราก็เอาดินไปลง มีคนมีทีมฝุ่น เริ่ม ตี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 กล้องปกติตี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  action ก็ฝุ่นก็กำลังลอยงดงามอยู่ในฉากพอดี
อ๋อ
ไปนั่งแบบอยู่ไกลๆอ่ะแต่ว่ายุคนั้นน่ะรถขับมาคันหนึ่งมันต้องมีฝุ่น ไปนั่งแบบ ไปนั่งแบบทำฝุ่นแดงๆให้มันเข้ามามันเห็นในกล้องนะครับ ยอมรับจริงๆ
คือต้องบอกว่ามันสนุกทุกครั้งที่เข้าฉากอะค่ะ อย่างเราเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในยุคนั้นจริงๆ เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่เราได้เห็นจากบทหรือว่าจากเรื่องเรื่องเล่าอะไรอย่างเงี้ย ทุกครั้งที่เราเข้าไปในซีนอะเหมือนเราได้เข้าไปอยู่ใน ยุคนั้น moment นั้นจริงๆ แล้วเรารู้สึกสนุก พอสนุกปุ๊บมันมีส่วนช่วยต่างๆทำให้เรากลมกลืนไปกับ ทั้งหมดกลมกลืนไปกับหนังเป็นตัวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งซีนที่เวลาเราพากย์เราไปถ่ายลพบุรีก็คือเป็นชาวบ้านจากลพบุรีมาดู เราไปถ่ายราชบุรีก็เป็นชาวบ้านจากราชบุรีมาดูคือมันสนุกทุกครั้งเพราะว่าเหมือนเราอะไปเร่ขายยาแล้วก็ไปพากย์หนังให้เขาดูจริงๆตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนพวกเราไป road trip กันจริงๆ
ครับ เราต้องขอบคุณทางทีม ขอบคุณ production ของจาก Netflix ด้วย เพราะจริงๆ ต้องบอกเลยว่าเราใช้งบมหาศาล เพื่อที่จะทำทุกอย่างให้
ให้เหมือนจริง
ให้เหมือนจริงมากที่สุด แล้วมันก็ช่วยพวกเราด้วย แล้วมันก็ส่งต่อไปถึงคนที่จะได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้
หัวหน้า มั่นใจนะ
โอ้พากย์มากี่ร้อยรอบแล้ว
หนึ่งคือเราได้ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หลายสิ่งจาก Netflix แล้วก็แล้วก็ได้เรียนรู้มาตรฐานในการทำงานในแบบในแบบสากลจริง ๆ การทำงานของเราสมบูรณ์ การถ่ายทำแบบ สิบสอง ชั่วโมง พัก สิบ ชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยมันมันทำให้เราทำงานได้เต็มที่แล้วแล้วผมก็เชื่อว่านักแสดงทุกคน enjoy กับการทำงานนะซึ่งผมก็ enjoy มาก
ผมว่าเป็นการถ่ายหนังที่กำลังใจดีมากเลยอะ ทั้งจากทุกฝ่ายเลยนะ แบบทั้งพี่อุ๋ยเองหรือว่าทีมงานหน้าเซตหรือว่าสวัสดิการทุกอย่างคือเรารู้สึกว่าบรรยากาศดีมาก มันทำให้เราเรื่องอะไรบางอย่างที่มันมันหนักใจหรือมันเครียดมันมันดูลดดีกรีลงไปเยอะมากมันทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้นนะครับ
ประทับใจหลายจุดค่ะไม่ว่าจะเป็น moment บนรถอีแก่หรือว่า moment ที่เวลาเราไปทำงานแต่ละจังหวัดแล้วก็ย้ายไปเรื่อยๆแต่มันกลายเป็นความทรงจำดีๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย เราสนิทกันเนาะเรามีความทรงจำที่มันดีอะ
คือเราอยู่ด้วยกันแล้วเรามีความสุข มันมีความผูกพันด้วยกันทุกคนนะ ไม่ว่าจะพี่อุ๋ยทีมงาน นักแสดง ทุกคน happy หมดครับ
มันมันสนุกอะจนแบบรู้สึกว่าแบบ
บรรยากาศมันรอบสองทางมันก็สวยอะ
เออมันมันแปลกอะ คือบางทีก็มาถึงกองผมก็อารมณ์ไม่ค่อยดีนะ
มันทุกอย่างมันดี
บางทีแบบว่าแบบ ไม่ไหวอะไรเงี้ยแต่พอแบบพอเดินก้าวลงจากรถตู้อะ ไอ้เฮียพี่อุ๋ยมาเออ เอาเอาสินะ
แซ่มาเลยอะ
วันนี้เอาสินะ มันก็แบบสนุกกันไปหมด ผมว่ามันมันเป็นอะไรที่แบบ มันมหัศจรรย์นะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วพี่ คนดูต้องการดูสิ่งใหม่ ถ้าผมไม่เดินหน้าทำอะไรเลยมันก็เท่ากับว่าผมทรยศอาชีพที่ผมรักนะพี่
แขรู้นะว่าแขรักอะไร เพราะสิ่งที่แขรัก มันทำให้แขได้มายืนตรงนี้หัวหน้า
นี่อาจจะเป็นการออกหน่วยครั้งสุดท้ายของพวกเรานะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้พูดถึงเรื่อง การฉายหนัง การพากย์หนัง การเดินทาง ความรัก ความฝัน อุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในหนัง แล้วก็พูดถึงคุณมิตร ชัยบัญชาด้วยนะครับ เพราะนั้นนะครับขอเชิญไปชมกัน สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ที่ Netflix เท่านั้นครับ
เอ่อ ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาพบกับมนต์รักนักพากย์ Once Upon a Star
สตรีมมิ่งที่ Netflix ก็วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับผม ขอฝากด้วยนะครับ
ภาพยนตร์โดย Netflix
ระวังตัวนะครับตูม
ระวังตัวนะครับ ทำไมทำไมต้องระวังตัว
เอาต้องระวังก่อนไม่นั้นเดี๋ยว
อ๋อ โอเค เดี๋ยว
ระเบิดมาตกใจตาย
<laughs> ระวังตัวนะครับ อืม